วันนี้ผมจะมาเป็นแชมป์ให้ได้ เกมแค่นี้เองเรื่องจิ๊บจ้อย
มา วันนี้เราจะไปออกล่ากัน ให้ตายเถอะโรบิน นี่นายต้องเดินไปข้างหน้านะเนี่ย นายต้องเดินไปข้างหน้า อย่าล้มสิ อย่าล้ม เฮ้ย กล่องอะไรวะ ชิปชิป โดดโดดโดดไปก่อนโดดไปก่อน เฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ นี่ผมมีหน้าที่ต้องผ่านไปนะท่านผู้ชม เนี่ยผมผ่านแล้ว ไอ้อันนี้ต้องโดดใช่ไหมเนี่ย โดดโดดโดด โอ้ยโดดโดด อย่างกับมึงขี้เกียจนะ <laughs> อย่างกับมึงขี้เกียจลุกอ่ะ อ้าวเราต้องโดดยังไงเนี่ย นี่เหรอเออใช่ใช่ใช่ ตรงนี้ตรงนี้ นี่คืออะไรระเบิดหรือเปล่า ระเบิดเราก็ต้องโดด ต้องวิ่ง วิ่งไปเนี่ย อันนี้คือบันไดใช่ไหมทุกคน เฮ้ยชิบหายชิบหายเฮ้ยไปแล้ว เออไม่ได้ไม่ได้ วันนี้ผมจะไปออกล่า ตอนนี้ผมอยู่ในคุก เฮ้ยชิบหายแล้ว เฮ้ยคืออะไรเนี่ย เฮ้ยผมต้องผมต้องเดินขึ้นดิผมต้องเดินขึ้น เฮ้ยแค่นี้ธนูแค่นี้ทำอะไรผมไม่ได้หรอกทำไม่ได้ทำไม่ได้ทำไม่ได้ เฮ้ยแค่สองอันเองกระจอกจิ๊บจ้อย เฮ้ยหรือเราต้อง หมอบลงวะ เราต้องหมอบลงนี่วะ เออใช่เราต้องหมอบลงแล้วกูเสือกไป ไอ้เดินขึ้น ไป ไอ้โอเคผ่านแล้วด่านแรก จิ๊บจอยบอกเลยจิ๊บจอยโอ้ยโฆษณามาขึ้นอะไรตรงนี้ อ่ะช่างมัน ถือซะว่าโปรโมทให้เขาก็แล้วกัน งูแค่นี้ไม่สามารถทำอะไรข้าได้อยู่แล้ว เฮ้ย ไม่ได้นี่คือระเบิดโอ้ยไปแล้ว ประเด็นเลย นี่ไงนี่ไง นี่คือเหตุที่เราควรต้องระวัง อันนี้ตอนนี้เรามีประสบการณ์แล้วว่ากล่องไอ้นี่เป็นกล่อง อันนี้น่าจะเป็นกล่องระเบิด ก่อนที่มันจะระเบิดเราก็ต้องโดดก่อน เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ รู้เรื่อง รู้เรื่อง อ่า ได้เวลาเรายืน เราต้องยืนอ่ะ นี่มึงกินมากี่เป๊กเนี่ย มึงกินมากี่เป๊กเนี่ย บอกท่านผู้ชมดิ ไอ้ตายสิ โรบิน คืออะไรเลื่อย เลื่อยข้างหน้าใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ เฮ้ย มึงจะมาล้มตอนนี้ไม่ได้ โอ้โห ไปแล้ว ทั้งแข้งทั้งขาเลย <laughs> ย้อย เฮ้ย ไม่เอาสิ เอาไหม เอาไหม ไม่ได้ ไม่ได้ ด่านนี้มันก็ต้องจิ๊บจอยอีกแล้วนะ ทำไมเราต้องไป กระวนกระวายด้วย อันนี้เราก็รู้อยู่แล้วว่าตรงนี้มันเป็นระเบิด เราก็ เอ้ย กูรู้แล้วกูยังไปทำอีก อันนี้จำจำใช่ไหมจำคือโดด แน่โฆษณาขึ้นมาอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ เกือบเกือบไปแล้วมึง อ้าวชิบหาย <laughs> โอ้ ไป ไป ไปเถอะ ไอ้เหี้ย